ออกสตาร์ทไปแล้วครับสำหรับหมายเลขยี่สิบสามครับนี่ครับขันตั้งแต่เมื่อวานครับดูไลฟ์สดแล้วบอกว่าไม่ได้แล้ววันนี้ต้องมาขับให้ได้ <laughs> มาถึงบอกว่าผมไม่สนครับ ยังไงก็ต้องวิ่งให้ได้ครับวันนี้ในรุ่นของขับสี่ไปแล้วครับตรงนี้มีเนินอ่ามีบ่อสองบ่อนะ ระวังนิดนึง นะโอเค ปลอดภัย เหลืออีกหนึ่งลายครับเป็นลายธรรมชาติข้างหลังกระแทกเล็กน้อยไม่เป็นไรครับตอนนี้มี chicane หลบนิดนึง hardcore ครับ hardcore หมายเลขหกสิบแปดครับคุณรุ่งโรจน์สุทธิพรครับ มิตรภาพสานฝันออฟโรด สี่คูณสี่ ครับ หมายเลขแปดสิบหกครับคุณสุภวัฒน์คำลาภครับมิตรภาพสานฝันออฟโรด สี่คูณสี่ ครับ คุณณัฐพงศ์ครับ ทีมเจ้าสัวครับและคุณภูวดลครับไกรทองสุขคุณสตาร์ สี่คูณสี่ ครับสี่คันครับในรุ่นของ hardcore ครับเตรียมตัวเลยครับนำรถมาที่จุดสตาร์ทเลยเลยครับ เพราะว่าหมดคันนี้จะเปลี่ยนเป็นรุ่น hardcore แล้วครับ มาครับเรียนเชิญครับ รุ่น lady บอกรอนานแล้ว lady อยากบินบ้างแล้ว <laughs> เดี๋ยวต่อจาก hardcore เนาะ หรือว่าเดี๋ยวเราดูก่อนว่าหลังจาก hardcore จะเป็นรุ่นไหนครับ ตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้ว อ่าผ่านกลางสนามมาแล้วครับ ลงเนินมาโหค่อนข้างแรงเลย ขึ้นอีกหนึ่งจุดครับก่อนจะโค้งขวา อ่าเกือบลง เกือบเลยครับเกือบเลย เข้าสู่โค้งสุดท้ายปลายสนามครับ ตรงนี้จะมีเนินเอียงฝั่งที่คนขับจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะขรุขระเล็กน้อย นี่ครับตรงนี้ครับจุดตรงนี้ครับถ้าคุณผู้ชมได้ดูจะเห็นว่ามันจะมีการกระแทกเล็กน้อยแล้วก็ขึ้นเนินชันนิดนึงครับ แล้วก็เนินชันเก้าสิบองศาสองจุด เข้าสู่ปลายแท็กครับ สุดท้ายครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อเลนนะครับถ้ามาเร็วมีโอกาสแถอ่า มาสบายๆครับและบ่อสุดท้ายครับ บ่อสุดท้ายตรงนี้ครับ ต้องเติมครับไม่เติมไม่ขึ้นครับ เรียบร้อยครับขึ้นมาแล้ว เข้าจุด finish เรียบร้อย co-driver ลงมาปลดเชือกครับ วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ เนี่ยแหละครับ ในหนึ่งครั้งเราก็จะได้ออกกำลังกายกันตอนนี้แหละครับ <laughs> เข้าจุด finish เรียบร้อยแล้วครับสำหรับหมายเลขยี่สิบสามครับ